ทำไมถึงต้องให้ทุจริตสอบ เพราะมันมีผลในการเลื่อนสมณศักดิ์ ถ้าเขามีผลงานว่าสำนักเรียนของเขามีเณรสอบผ่านเท่านั้นเท่านี้เยอะๆ เขาก็จะได้มีโอกาสเลื่อนขั้นสมณศักดิ์ แบบเดียวกับที่ทุจริตสอบโอเน็ตตอนนี้แบบเดียวกับที่ทุจริตสอบอะไรต่ออะไรเพื่อจะทำผลงานของฆราวาส พระนี่เกิดมานานแล้วฮะ วุฒินักธรรมเอกแล้ว แต่ไม่มีความรู้สักอย่าง ได้วุฒินักธรรมตรีแล้ว ปาติโมกข์กี่ข้อก็ลืมไปแล้ว ตอนนั้นก็ท่องท่องจำจำเอาหรือไม่ท่องไม่จำเขามาเปิดหนังสือให้เราลอกตอนสอบ พอดีถูกไหมฮะ พออดีตพระวิริยพลมีปัญหาปุ๊บ ทำไมพระอาจารย์เรียกไม่ใช่คำว่าหลวงปู่เณรคำ เพราะว่าหลวงปู่เณรคำเป็นชื่อที่ดี เป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงสมัยโบราณนานมาแล้ว แล้วชาวอีสานเนี่ยเขารับนับถือมาก
ชื่อซ้ำอะ
เขาเอาชื่อมาอ้างว่าอดีตชาติกลับมามาเกิดไงเห็นไหม แล้วไม่ใช่มีองค์เดียวฮะ ไม่ใช่มีอดีตพระวีรพลองค์เดียว องค์อื่นอีก ที่อ้างคำว่าหลวงปู่เณรคำไปใช้ เป็นแบรนด์ในการที่ให้ชาวอีสานมาเลื่อมใส สื่อเนี่ย ขอขมาลาโทษหลวงปู่เณรคำนะ เอาชื่อท่านมาทำให้ดูแย่ ตัวอดีตพระวีรพลเอาชื่อท่านมาทำให้ดูแย่แล้ว สื่อไปช่วยขยายการเอาชื่อท่านมาทำให้ดูแย่ไปอีก ต้องเรียกเขา เรียกชื่อเขาก็ได้ เอาปัญญานำไงฮะ ว่าอย่างเงี้ย เขาอาจจะศรัทธามาก แต่พอปปงไปตรวจสอบ คนที่ติดตามเส้นทางทางการเงินไปตรวจสอบ มันเป็นการฟอกเงิน เพราะฉะนั้นศรัทธาของญาติโยมไปรับใช้ธุรกิจใต้ดิน หรือถ้าเกิดเอาการเงินคอร์รัปชันมาฟอกเนี่ยก็ไปรับใช้การคอร์รัปชัน เป็นช่องทางให้คนเอาศาสนาที่บริสุทธิ์บริบูรณ์เนี่ยไปรับใช้ความชั่วมันเร็วไหม เราจะทำบุญแท้ๆแต่เจตนาทำบุญของเราไปรับใช้ความชั่ว ปัจจุบันเราก็จะพบว่าทาง marketing เนี่ยนะ personal brand เนี่ยเป็นเทรนด์ที่มาแรง เราทำเรื่องนั้นมานานแล้ว ในกลุ่มที่ทำเรื่องที่เราใช้คำว่าพุทธพาณิชย์นะ จริงๆแล้วไม่แฟร์เลยคำนี้ เพราะพุทธเจ้าไม่ได้หวังค้ากำไรอะไรกับใครเลย แล้วเราเอาคำว่าพุทธไปต่อด้วยคำว่าพาณิชย์เนี่ยมันเป็นความเจ็บปวดนะ เพราะบุคคลหลายกลุ่มเลยนะมีความจงใจนะฮะ แต่ว่าครูบาอาจารย์ที่เราเคารพเลื่อมใสในธรรมวินัยสังเกตดูว่าที่ไม่มีข่าวเสียหายทั้งหลายแหล่ ความพูดของท่านเป็นไงฮะ หลวงปู่มั่น หลวงปู่ฝั้น หลวงปู่ชา หลวงพ่อพุทธทาส สมถะเรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อ มีแต่ให้ ไม่หวังจะเอาวัตถุอะไร